ฮัลโหลฮัลโหล เริ่มได้ สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมา อัดคลิปวิดีโอสอนเกี่ยวกับสมมติไม่ใช่หน้านี้สิเอาใหม่คัด สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมา อัดคลิปวิดีโอสอน เกี่ยวกับสมการเชิงเส้นนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนเกี่ยวกับ Sytem of Linear Equation นะครับมันก็คือระบบสมการเชิงเส้นนะครับโดยสมการเชิงเส้นก็มีรูปร่างหน้าตาประมาณนี้ครับแล้วนี่คือสมการทางสุดแล้วก็จะมาเริ่มกันเลยเราจะไม่อะไรทั้งสิ้นครับเดี๋ยวเวลาไม่ตัดนะครับผม โดยวิธีการแก้สมการเชิงเส้นนะครับว่ามันมีทั้งหมด 5 วิธีนะครับโดยวิธีแรกนะครับเรามาดูกันเลยมันคือการลบรูปตัวแปรนะครับ โดยจะมาการลบรูปตัวแปรให้เหลือเพียง1ตัวนะครับเพื่อไปหากับสมการอื่นนะครับโดยเริ่ม ขอยกตัวอย่างเป็นโจทย์เกี่ยวกับระบบไฟฟ้านะครับแล้วก็แทนค่าเป็นระบบไฟฟ้าปกติแล้วเราจะเหลือสุดท้ายเราจะเหลือสมการ2ตัวแปร2ตัวแปรนะครับ จากโจทย์นะครับเราจะเหลือสมการ2ตัวแปรทั้งหมด2สมการนะครับคือสมการที่5และสมการที่6จากนั้นเราก็มาลดรูปตัวแปรให้เหลือแค่ตัวแปร1ตัวแปรแล้วนำตัวแปรที่เหลือที่เป็นค่าคงที่เนี่ยไปแทนในอีกสมการหนึ่งครับ ขออภัย แล้วเมื่อไปแทนค่ามันก็จะเหลือแค่ตัวแปรเพียงตัวเดียวนะครับก็คือตัวแปร i2 แล้วก็คิดหาค่ามาตรงสุดท้ายครับก็จะเหลือเราก็จะได้ตัวแปร i2 ว่ามีค่าเท่าไหร่ครับสุดท้ายเราก็จะเอาผลคำตอบนี้ไปแทนค่าในสมการที่5หรือสมการที่6ตามสมการศูนย์ครับเพื่อหาค่าตัวแปรที่1นะครับในการแก้ไขคำถามต่อมาครับคือวิธีการ invert matrix นะครับ โดยสมการนี่คือรูปมาตรฐานปกตินะครับโดยเป็นมันคือ a x เท่ากับ b โดยที่เราทำการหา x เราก็ย้ายข้างสมการ a เป็นติดลบ a ก็มาติดลบคูณด้วย b และเมื่อ a ติดลบคูณด้วยกำลัง b ก็คือ1เศษ1ส่วน det a แล้วก็ จะ adjust a นะครับ โดย det นะครับก็จะมีวิธีการคิดดังนี้ครับ คือการคิด determinant ปกติครับโดย1ถึง2จะเป็นการคิดปกติแต่เมื่อเป็น determinant 4คูณ4 matrix 4คูณ4เราก็ไม่สามารถหาได้ครับโดยถ้าเราอยากหา det determinant 4คูณ4เราก็ต้องหาเป็น matrix โดยการแบ่งสมการ ถ้าหาตัว a แบบนี้ครับหาแนวตั้งแนวตั้งแล้วก็ตัดแนวตั้งออกมันก็จะเหลือ สมการdeterminant 3ตัวแปรก็ทำการหา determinant 3ตัวแปรปกติไปทั้งหมด4ครั้งครับโดยครั้งที่1แล้วก็ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4 ตามนี้เลยครับ แล้วเมื่อเราหา det เสร็จแล้วเราก็ต้องมาหา adjust a adjust a adjust a นั่นคืออะไร adjust a ก็คือC กำลัง t ครับ โดยการเราจะหา c ก็คือต้องหา det ของแต่ละตัวของ c โดยตัวที่หนึ่งก็เป็น c 1ตามรูปภาพดังนี้เลยครับ ที่แสดงหน้าจอ c 1ก็ต้องตัดแถวหนึ่งกับแนวนอน c 1แล้วก็หา c ตัว det c ตัว ถ้า c 2 2ก็หา ไล่สมการแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยครับ แล้วเมื่อเราได้ c มาแล้วเราก็มาทำการกลับค่าโดย c ยกกำลัง t ก็คือนำแถวบนครับมาตั้งเป็นแนวตั้งแถวกลางมาตั้งเป็นแนวที่สอง เป็นแนวที่สามตั้งแบบนี้ไปเรื่อยๆครับนี่คือวิธีการที่ง่ายๆ แล้วเราก็มาหาการปกติหา det ได้1,500แล้วก็มาส่วนด้วยหนึ่งแล้วก็หา adjust a adjust a คืออะไร adjust คือ a คืออันนี้ก็มาหาปุ๊บแล้วก็แทนค่าใส่เข้าไป แล้วจากนั้นเราได้ค่าของพวกนี้มาเสร็จแล้วเราก็คูณ det ส่วน det a เข้าไปใน adjust ครับแล้วก็เอา คำตอบของเราที่เป็น b นะครับ ที่เป็นแทนรูปนี่นะครับ เข้าไปในสมการ adjust a แล้วเราก็จะได้คำตอบออกมาครับ วิธีต่อมานะครับ คือ determinant determinant ก็ถามว่า determinant คืออะไรวิธี det นั่นก็คือวิธีที่สอนไปในinverse matrix ข้างต้นนะครับ ก็ทำเหมือนกันเลยครับ เพียงแต่ ต้องหา determinant ตัว ตามโจทย์นะครับหา determinant ที่เป็น ตัว a ก่อนนะครับ แล้วจากนั้นก็หา determinant ที่เป็นตัว b โดยนำตัว b ไปแทนเข้าเป็นตัว a นั่นก็คือการหาตัวแปรที่หนึ่งถ้านำตัว b ไปแทนในสมการที่สองก็กลายเป็นหาตัวแปรที่สองครับ ตามนี้ครับ ตัวแปรที่หนึ่ง ส่วนด้วย det a ตัวแปรที่สองส่วนด้วย det a ต่อมาวิธีที่สามนะครับ ก็คือวิธี วิธี ต่อมานะครับก็คือวิธี gradient นะครับ gradient เราจะแปลงรูปสมการเส้นตรงปกติครับให้กลายเป็น determinant โดย เราจะทำให้สามตัวที่เป็นเส้นสามเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยมมุมฉาก ทำให้ตรงนี้กลายเป็นศูนย์ครับ ถ้าเป็น det 4คูณ4ก็ทำให้ตรงนี้เป็นศูนย์ ก็ทำให้สามเหลี่ยมตรงนี้เป็นศูนย์ทั้งหมดครับ โดย เราก็จะย้อนกลับมาสมการเส้นตรงก็คือบวกลบเศษส่วน ไม่ใช่ ขออภัยครับ ก็คือการบวก ลดรูปตัวแปรให้เหลือ ให้กลายเป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์สามตัวแปรให้เหลือแค่ตัวแปรเดียว แล้วจากนั้นก็แทนค่าสมการหาคำตอบปกติครับ และวิธีสุดท้ายก็คือวิธีจาก Jacobian method นะครับ นี่คือสูตรในการหา Jacobian โดยปกตินะครับ และนี่คือวิธีการเช็คว่าเราสามารถใช้ Jacobian ในการหาคำตอบได้หรือไม่ และนี่คือสูตรสมการสำคัญครับ โดย จะแทนค่า3 3 9 6 ตรงนี้ก็คือ ตัว b ค่า b คำตอบครับจากสมการปกติ อันนี้ก็ใส่ อันนี้ต้องการหาค่า x แล้วก็ใส่ค่า y ค่า z หาต้องการหาค่า y ก็ใส่ค่า x ค่า z หาต้องการค่า z ต้องใส่ค่า x ค่า y นะครับ โดยแล้วก็บวกกันทั้งหมดโดยส่วนโดยตัวส่วนครับ ส่วนก็คือ ตรงสามเหลี่ยมตรงนี้ครับสามเส้นทแยง4 6 7 ของ det นะครับ ถ้าเป็นเด4คูณ4ก็อย่างนี้เลยครับ เป็นเส้นสามเส้นทแยกกัน โดยทุกตัวน่าจะนำมาบวกกัน นำมาบวก แล้วก็ส่วนด้วย เส้นทแยงตามนะครับโดยตัว k นะครับคือจำนวนครั้งจำนวนรอบนะครับ อันนี้คือครั้งที่1ครั้งที่2อันนี้ k เท่ากับ0นะครับ ก็คือครั้งที่1ยกกำลังที่ก็คือ0พอกำลังที่1ก็เอาตัวครั้งที่1มา อันนี้คือหาเสร็จแล้วนี่คือครั้งที่1เอาครั้งที่1มาใส่ในครั้งที่2ครั้งที่2เสร็จหาเพื่อหาครั้งที่3ไปเรื่อยนะครับ และนี่คือสมการที่ใช้ในการหาความเป็นไปได้ค่า error ครับ เราจะทำไปเรื่อยๆจนกว่า error จะกลายเป็น0ครับ เราก็ต้องตรวจเช็คไปเรื่อยๆ ในเรื่องสุดท้ายนะครับ ก็คือ radian and polar form นะครับ โดยเป็นข้อแถมนะครับ โดย polar form นั่นก็คือ r นี่คือ3 r สามเหลี่ยมแล้วก็เชิงมุมครับ โดยนี่คือ polar form และเปลี่ยนเป็น rectangle form ก็คือ r c r cos theta บวก ให้ r sin theta ก็จะเท่ากับตามนี้เลยครับ และวิธีการเปลี่ยนกลับนะครับ เราก็แค่เอา ตัวนี้กับตัวนี้เข้าไปแทนครับ ตามสมการ การหาแปลงค่า polar rectangle เลยครับ ก็ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ ต้องอัดเสียงแยกครับ เสร็จแล้ว เขาให้ อัด 10 นาทีในการส่ง แล้วก็ไม่มีบอกชื่อด้วย เย่และไม่มีชื่อ ขอบคุณครับ ทั้งหมดโดยนายอาชื่อแก้วรหัส 66080 6 0 อันนี้คือเบื้องหลังที่เอาไปลง YouTube ซึ่ง อะไรนี่ไม่ใช่สคริปต์นะครับ อันนี้คือ มันต้องอัดเสียงแยกเพราะมันอัดเสียงแบบนี้ แล้วเสียงมันไม่ทับเข้าไปก็ต้องอัดเสียงแยกแล้วก็ต้องไปตัดต่อเข้าไป อันนี้ไม่พูดได้ไม่เป็นไร เอาไปลง YouTube ในช่องที่ไม่ได้ลงมานานแล้ว แล้วก็ ต้องตัดให้เหลือ5 นาทีเอาไปส่งอาจารย์ เพื่ออะไรเนี่ยง่าย ขอบคุณครับทั้งหมดขอบคุณครับ ทั้งหมดนำเสนอทั้งหมดโดยขอบคุณครับ อันนี้คือซ้อมพูดปิดเพื่อไปตัดต่อนี้ไปลงมาในนู้นถ้าแบบครบ5 นาทีแล้วโดยที่บอกชื่อไปด้วยแต่ไม่ต้องบอกชื่อก็ได้มั้งเห็นหน้าก็น่าจะรู้แล้วว่าใคร เยี่ยม ขอบคุณครับ ทั้งหมดโดย เป็นคนนำเสนอขอบคุณครับ ใน YouTube ต้องตัดออกไหมตัดออกตัดออกตรงนี้ตัดออก ที่เขียนตัดออกใช่ไหม เอาให้ครบ10 นาทีไหม ไม่ต้องครบมั้ง ไอ้เราก็ต้องมานั่งตัดลง YouTube อันหนึ่งตัดไปให้อาจารย์อันหนึ่งสุดยอดเลย9 นาทีแล้วเอาไม่ต้องครบหรอกเนาะ เดี๋ยวค่อยไปยืด เอา เอาเปิดอะไรดีอ่ะ เปิดอะไรดีเปิดให้ค้างให้มันครบ10 นาทีอ่ะ เดี๋ยวไปยืดตรงนี้แม่ โอ้เมื่อกี้เห็นชื่อด้วยเยี่ยม อ่ะ นี่คือการบ้านหาไปทำ สอนไม่รู้เรื่องแล้วหาการบ้านจะอะไรเลย หมายถึงคนเนี้ย รอให้ครบ10 นาทีแต่ไปยืดคลิปให้มันครบ10 นาทีแล้วนะ เดี๋ยวเราไปตัดอีกเพื่ออะไรเนี่ย อัด บ๊ายบายไม่ต้องเจอกันคลิปหน้าเพราะไม่น่าจะมีคลิปน่าจะมี3คลิป เยี่ยม